ศรัทธาคือความเชื่อวิริยะคือความหมั่นเพียงสติคือการระลึกหลูสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตของใจปัญญาคือความฉลาดจงอย่าพากันลืมนะว่าชีวิตของเราเหนห้นอยู่บนความไม่แน่นอนใหญ่ได้ก็เล็กได้รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็เจ็บป่วยได้มีความสุขมากที่สุดก็มีความทุกข์มากที่สุดได้เช่นกันโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่ามันไม่เที่ยงจงอย่าพากันหลงตัวหลงตนลืมตัวลืมตนสุขนี่แหละ เป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่กับทุกข์คนเรามองเห็นแต่ความสุขเล็กๆนหน้อยแล้วก็พากันติดอกติดใจยินดีพอใจอยู่ในความสุขเล็กๆอันนั้นพอติดใจก็พากันหลงคิดว่าสุขนั้นมันจะยั่งยืนให้เราลองตึกต่อนึกดูว่าสุขนี้เป็นของชั่วคราวไม่ยั่งยืนมันมีความเปลี่ยนแปลงแปรผั ไมได้ถ้าเข้าใจได้เช่นนี้ใจจะไม่มีทุกข์